โอเคนะครับ ก็ที่สั่งมาก็เสร็จแล้วนะครับพี่ ก็คือวิทยุจะเป็นตัวรุ่นนี้ โทรศัพท์ก็รุ่นนี้นะครับ กล่องลิงก์คือชุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเสียบไฟนะครับ เสียบไฟปุ๊บไฟแดงตรงนี้จะติดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดโทรศัพท์นะครับ เปิดโทรศัพท์กดตรงนี้นะครับ ตัวสั้นๆนี้นะครับ กดค้างนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์แล้วนะครับ แล้วก็วิทยุสื่อสารก็เปิดตรงนี้นะครับ เร่งเสียงพอประมาณนะครับ อย่าเร่งเยอะ ลูกบิดไม่ได้ใส่ไปเพราะว่ามัน หลวมนะครับ มันหลุด <laughs> ก็หมุนครั้งเดียวครับ ปรับครั้งเดียวแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยครับ โอเค เดี๋ยวรอเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงครับ อันนี้ก็เน็ตนะครับ เติมเน็ตไปให้แล้วนะครับ1 เดือนนะครับ โอเค พอเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สไลด์นะครับ สไลด์ขึ้นไป อันนี้กำลังส่งนะครับ สไลด์ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เน็ตถ้ามันเปิด ถ้ามันตอนนี้คือเน็ตมันมาแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ เน็ตมาแล้ว โอเค แล้วก็เลื่อนไปนะครับ มาเปิดตัวเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรูปโทรโข่งนะครับ เปิดหนึ่งที โอเค ตอนนี้ volume ล็อกไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะถ้ามากเกินไปมันจะดังเกินครับ นี่ก็เข้าที่ Speak นะครับ นี่กำลังส่งนะครับ เต็ม max เลยนะครับ โอเค อันนี้เซิร์ฟเวอร์ตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่เซิร์ฟเวอร์ เข้าห้องนะครับ โอเค กดเข้าห้อง ผม test ห้องสำรองนะ ห้องสำรองนะครับ โอเค test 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 นะครับ เสียงเข้าได้นะครับ test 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 ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
ส่งของยังอะแดง
โอเคนะครับ แล้วก็ถ้าเสียงมันดังเกินไปนะครับ ก็ให้ไปลด ให้ไปที่แอปตัวรูปตัวนี้นะครับ ตัวโทรโข่งนะครับ กดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับ ล็อกนะครับ ถ้าเสียงมันดังเกินไปก็ให้ปลดแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ ล็อกได้เลยนะครับ โอเคแล้วก็เข้าหน้า TeamSpeak นะครับ เข้าหน้า TeamSpeak ก็ดูว่าเวลาเรากดคีย์เนี่ย กดคีย์ test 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 นะครับมันจะดัง เกินไปนะครับ ก็ ให้ไปตรงที่รูปโทรโข่งเมื่อกี้นะครับแล้วก็ล็อกมันไว้ นะครับอย่าให้มันสูงเกินนะครับ ผมดูก่อนนะมันต้องล็อกแบบ ล็อก music Test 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 โอเคมันจะล็อกประมาณนี้นะครับ Music เอาใหม่นะครับ ลองกดคีย์ดูมันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้มันเพิ่มไปเรื่อยนะครับ อ๋อโทษทีมันต้องไป ตรงนี้ ที่เฟืองนะครับ แล้วก็ บรรทัด3นะครับ Test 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 ตอนนี้คือกล่องมันทำงานได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับอยู่ที่เรา ปรับแต่งเท่านั้นนะครับ ตอนนี้คืออยู่ที่เราปรับแต่งอย่างเดียวนะครับ โอเคล็อกมันไว้นะครับ ล็อกมันไว้ต้องล็อกมันไว้ ไม่งั้นเสียงเวลาที่ออกอากาศไปมันจะดังเกินนะครับ แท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 แล้วก็ล็อกแบบนี้ครับ ต้องล็อกประมาณนี้นะครับ คือเรากดคีย์แล้ว สัญญาณไม่วิ่ง ไปไหนนะครับ โอเค แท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  เสียงจะใสนะครับชัดเจน แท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  โอเคครับประมาณนี้ครับผมจบครับ